เราลองมาดูกันดีกว่า คุณครูมินนี่จะมีรูปภาพขึ้นให้นะคะ แล้วเด็กๆดูซิว่ามีอะไรอะที่หายไปในภาพนี้ค่ะ กับเกม What is missing อ่าให้กลุ่ม A ตอบก่อนเลยนะคะ กลุ่ม A กลุ่ม A ดูรูปสิลูกนี่เห็นไหมลูกมีรูปคุณครูมินนี่ด้วยนะลูกเนอะหน้าตาน่ารักมากเลยนะคะ กลุ่ม A เนอะคุณมินนี่บอกว่า I've got a pen, a book and an eraser in my school bag. อีกครั้งไหมกลุ่ม A อ่ะให้อีกครั้งหนึ่ง I've got a pen, a book and an eraser in my school bag. ดูสิว่ามีอะไรหายไปบ้างในรูปมีเห็นไหมคุณครูมี สาม อย่าง มีอะไรหายไปลูกปากกาหายไหมปากกาไม่หาย สมุดหายไหมคะ ไม่หายค่ะ อะไรหายไปลูก เก่งมาก ๆ ค่ะ an eraser an eraser ก็คืออะไรเลยลูกยางลบนั่นเองค่ะที่หายไปนะคะ กลุ่ม B ค่ะ ตอบข้อนี้สิคะ What is missing? อะไรหายไปเอ่ย ครูวินนี่บอกว่า I've got a ruler, a crayon and scissors in my school bag. กลุ่ม B อะไรหายไปลูก Very good. Scissors ก็คืออะไรคะกรรไกรหายไปเลยนะคะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ